สวัสดีครับวันนี้มาพบกับ pod นะครับ HITA จากค่าย ASVAPE นะครับมองผ่านๆเนี่ย นะครับหลายๆคนเนี่ยจะนึกว่ามันเป็น mod เลยนะฮะ แล้วขนาดเนี่ยมันก็เล็กๆลงหน่อยนะครับเป็น pod ที่กำลัง มานะครับในมุมของ pod นอกกระแส นะครับหลายๆคนกำลังสนใจเลยนะครับ รสชาติกลิ่นควันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปลองกันก่อนนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยเราไปดูการเปิดกล่องกันก่อนนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับโดยเจ้าตัวกล่องนะครับก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะฮะ เปิดมาก็จะเจอกับ เจ้าตัว pod นะครับแล้วก็มี หัวตอมของมันนะครับแท้งของมันนะฮะแล้วก็จะมียางนะครับตรงนี้เอาไว้รัด ข้างบนตรงนี้นะฮะและในกล่องนะครับก็จะมีใบ QC นะครับ ใบ ประกันนะฮะ แล้วก็ใบคู่มือ นะครับ จะมาเป็นภาษาอังกฤษเลยนะฮะ แล้วก็จะมีกล่องนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ ที่ข้างในจะมีคอย 0.1 มาให้นะครับ เป็นดิฟนะครับ510นะครับ อีกขนาดหนึ่งนะฮะแล้วก็มีโอลิงเยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็จุกน้ำยาสำรองด้วยนะฮะแล้วก็สายชาร์จนะครับ USB Type C นะครับแล้วก็สายคล้องคอนะครับ มาสวยงามเลยนะฮะ ตัว pod เนี่ยผมว่ามันไม่ได้ หนักอะไรนะ ดูแล้ววัสดุอลูมิเนียมอลลอยนี่มันดูเหมือนจะหนัก มันดูเหมือนจะหนักดูในรูปนะครับ รูปทรงอะไรเงี้ยแต่ว่า ไม่ค่อยหนักอะไรนะครับ นะฮะก็ขนาด เล็กๆนะครับ นะดูเหมือนจะใหญ่นะฮะนะแต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไร นะครับพกพาสะดวกนะครับ แหมถ้ากดตรงนี้ได้นะฮะ กดท้ายอย่างนี้นะฮะ แหมนึกถึง feel mod เลยนะครับ วัสดุของเขานะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ นะเคลือบสีด้านมานะฮะ ผมว่าถ้าใช้เนี่ยถ้าไม่ระมัดระวังเนี่ยนะครับมีถลอกแน่นอนฮะ อันนี้นะครับ ก็ไม่ได้แบบว่าก้องแก๊งนะ เป็นอลูมิเนียมอลลอยที่ดูแข็งแรงทนทานอยู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น นะครับรูเสียบชาร์จ Type C นะครับ Designed by ASVAPE นะครับ Made in China แล้วไฟบอกสถานะนะครับของเจ้า HITA เนี่ย นะครับก็จะมี สีเขียวนะครับแสดงว่าแบตเนี่ยเต็มนะครับสีขาวเนี่ยแสดงว่ามันต่ำกว่า 50% นะครับแล้วก็สีแดงเนี่ย ก็แปลว่าควรจะต้องชาร์จได้แล้วนะครับและตัวแท้งของเขานะครับก็จะมี ขนาดความจุน้ำยานะครับ อยู่ที่ 3 ml นะครับ ก็ไม่ธรรมดานะ ไม่มากไม่น้อยนะครับ ก็กำลังพอดีนะครับ และถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลองสูบกันเลยครับ ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะมาลองกันนะครับ โดยบอกก่อนว่าผมเนี่ยได้ลองใช้มา 3 วันแล้วนะครับ หลังจากเปิดกล่อง เดี๋ยวเรามาลองสูบกันก่อนนะครับ ว่า รสชาติกลิ่นควันมันจะเป็นยังไงนะครับ ไงบ้างฮะ ควันผมว่าถือว่าใช้ได้นะ ด้วยความที่มันเป็นไดเรกหลัง เดี๋ยวผมจะมาบอกข้อดีกันก่อนนะครับ ว่าเจ้าตัวนี้เป็นไง ข้อดีเลยนะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเป็น pod อีกอันหนึ่งที่ผมมองว่ายิงแรงนะ แล้วก็ รีด nic ออกมาได้ดีนะครับ แล้วก็รีดรสชาติของน้ำยาออกมาได้ดี นะครับ แล้วก็แบตเนี่ย ผมใช้ มา 2 วันนะครับ ชาร์จไป 1 ครั้งนะครับ ผมมองว่าแบตเนี่ยอึดใช้ได้เลยนะ แล้วก็การพกพา นี่ฮะ จะเห็นว่า มันกระชับอะฮะ พกพาใส่กระเป๋าเสื้อใส่กระเป๋ากางเกงอะไรได้เลย นะครับ แต่ว่าจะพกพาไปไหนก็อย่าลืมปิดก่อนทุกครั้งนะครับ เหมาะสำหรับมือใหม่ ใช้ได้เลยนะครับ เพราะว่า มันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ pod นะครับ มือใหม่ก็ใช้ได้ง่ายนะครับ โดยข้อเสียอันดับแรกเลยนะครับ ผมมองว่าเจ้า drip เนี่ยที่เขาให้มานะครับ ทั้ง2อันเลยนะครับ มันค่อนข้างที่จะสั้นไปหน่อย ผมว่าถ้ามันยาวกว่านี้อีกสักนิดหนึ่งเนี่ย จะทำให้เราคาบเนี่ยมันจะง่ายกว่านี้ ปุ่มกดเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเรียบไปกับ เจ้าตัว pod ตัวตรงนี้เลยนะฮะ มันไม่ค่อยนูนออกมาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งผมก็เข้าใจได้ว่า มันอาจจะเป็นการพกพานะครับ ที่เขาอาจจะป้องกันไม่ให้มันลั่นนะครับ ระหว่างพกพา แต่ว่าผมมองว่าถ้าจะพกพาเนี่ยนั่นก็ควรจะปิดทุกครั้งอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมมองว่าการกดปุ่มตรงนี้นะฮะ อาจจะค่อนข้างยากไปนิดนึงนะครับ และก็คอย นะครับ ผมใช้มา 3 วันเนี่ย ผมต้องเปลี่ยนได้แหละ เพราะว่าน้ำยาที่ใส่ไปเนี่ยมันค่อนข้างเปลี่ยนสีแล้วนะครับ ตรงสำลีในคอยเนี่ยมันก็เป็นสีออกส้มๆแล้วนะครับ ก็คอยเนี่ยค่อนข้างที่จะเน่าเร็วนะครับ แต่อาจจะเป็นเพราะ มันเป็นคอย 0.5 ด้วยแหละนะครับ มันต้องใช้ ความแรงไฟเยอะนะครับ ด้วยค่าโอห์ม นะครับทำให้ คอยหรือว่าสำลีหรือว่า ลวดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเน่าเร็ว นะครับ แต่ผมว่าถ้าเป็นคอย 1.0 นะ ปัญหานี้ก็จะลดลงไปอีก เพราะส่วนใหญ่ที่ใช้มาเนี่ย pod ที่มัน 1.0 เนี่ย คอยมันค่อนข้างที่จะทนกว่านะครับ แล้วก็เรื่องกลิ่นเนี่ย ผมมองว่าตัวนี้เนี่ยกลิ่นรีดออกมาได้ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ว่าจะหนักไปทางรีดนิก นะครับ รสชาติแล้วก็ควันนะครับ ซึ่งใครที่เป็น สายควันนะครับ สายรสชาตินะครับ สายนิกหนักๆเนี่ยผมว่าตัวนี้ใช้ได้ โดยเจ้า pod ตัวนี้นะครับ ถูกส่งมาจากร้านใจดีของเราเหมือนเคยนะครับ ร้านตั้มเวฟ นะครับ ใครสนใจ pod HITA ตัวนี้นะครับ ผมจะส่งลิงก์ร้านนะครับ ไว้ใต้คลิปนะครับ แล้วก็เม้นแรกของคลิป ขอบคุณตั้มเวฟมาณที่นี้ด้วยนะครับ แล้วก็จบคลิปนี้แล้วนะครับ คลิปต่อไปจะมีน้ำยาหรือว่า pod ตัวไหนนะครับ มาให้เราได้ดูกันอีก นะครับ คอยติดตามไว้นะครับ มีมาแน่นอนครับ และขอให้มีความสุขกับการเวฟนะครับ คิดจะเวฟคิดถึง SEO Vapor นะครับ ขอบมากครับ